บรรยากาศตอนนี้คือแบบว่าแรงมากค่ะทุกคนหนูแหม่มกำลังรอลูกชายอยู่ค่ะ ตอนนี้ลูกชายเห็นยังไม่ขึ้นมาเลยหนูแหม่มก็นั่งรอ แต่ว่าตอนนี้ลมแรงมาก ด้านนี้นะ คือแบบว่านั่งรออยู่ตรงม้าหินอ่อน ลูกชายคนเล็กก็เล่นกับเพื่อนอยู่แบบว่า ทุกคนดูเสียงลมสิ ลมแรงมากๆเลย ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน อยู่บริเวณวัดนะคะนี่ อยู่บริเวณวัด น้องผาทำอะไร บริเวณวัด เล่นกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างรอลูกชายเนนขึ้นมาก็พาทุกคนมา ชมบรรยากาศลมพัดแรงมากค่ะทุกคนอยู่บริเวณพระธาตุศรีโสภณนะคะ ลูกชายบอกว่าจะขึ้นมาแต่ยังไม่ขึ้นมาเลย สนุกไหม ทุกคนฟังเสียง ทุกคนฟังเสียงลมสิคะทุกคน เสียงลมแรงมาก อันนี้คือบรรยากาศตอนประมาณเก้าโมงกว่านะคะทุกคน โอ้ยลมแห้งลมแห้งลมแห้งกระดอกกระเดียลมแรงมากเลย อันนี้คือที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะทุกคนนี่เป็นเจดีย์นะคะ เป็นพระธาตุนะคะ พระธาตุศรีโสภณค่ะ สวยงามตง่าสีเหลืองทองอร่ามเลย ครั้งแรกในการไลฟ์สด <laughs> ลองดูว่าจะเป็นยังไง ครั้งแรกในการไลฟ์สดของหนูแหม่มนะ คือวันนี้เป็นวันพระค่ะ หนูแหม่มก็มาทำบุญที่วัดทุกๆวันพระค่ะทุกคน ตอนเช้าๆวันนี้ก็ตรงกับวันหยุดด้วยเนาะ เป็นวันอาทิตย์ค่ะทุกคน หนูแหม่มก็เลยมาลองไลฟ์สดดูระหว่างที่รอลูกชายอยู่ค่ะ ลูกชายยังไม่ขึ้นมาเลย โทรมาบอกแล้วว่าจะขึ้นมาหาแม่ก็เราไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ เพราะลูกชายมาบวชอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่าลูกชายกิจกรรมเขาเยอะ เราก็เลย เอ่อ ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ ลูกชายของหนูแหม่มบวชเรียนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่มหนึ่งค่ะ กำลังจะขึ้นมสอง คือเอ่อเปิดเทอมหน้าก็ขึ้นมสองค่ะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็บรรยากาศโคตรดีเลย มาไหว้พระธาตุมาทำบุญไหว้พระด้วยกันนะคะ คือเห็นไหมสวยงาม แล้วก็ลมนี่นะคะทุกคนแบบว่า เยอะมาก บรรยากาศคือลมแรงมากเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรลมแรงมาก เมื่อวานยังไม่ลมยังไม่ลมแรงขนาดนี้นะเมื่อวานอ่ะทุกคน เออ ใบไม้ร่วงหล่นเต็มไปหมดเลย กวาดไม่หวาดไม่ไหวอะค่ะ กวาดไม่หวาดไม่ไหวเลย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบวัดดีกว่าเนาะ แล้วก็ฟังเสียงของธรรมชาติไปด้วยระหว่างที่รอลูกชายอยู่ นานมากแล้วนะ เนี่ย ยังไม่ขึ้นมาเลย สงสัยยังไม่เสร็จภารกิจอยู่ด้านล่างมั้งทุกคนก็เลยแบบประมาณนี้แหละ นี่นะคือสวยงาม มาตรงนี้คือ รู้สึกว่ามัน เย็นสบายแล้วก็ ใจก็ ร่มๆดีค่ะ อันนี้คือพระธาตุเดิมตั้งแต่สมัยขอมนะคะทุกคน อันนี้ เนี่ยค่ะ ใครเคยเห็นมั่ง ตั้งแต่สมัยขอมเลยนะ แล้วก็บูรณะขึ้นมาใหม่เป็นองค์นี้ เนี่ยค่ะ สวยสง่าเลย อีขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ หนูแหม่มก็ทดสอบในการลองไลฟ์สดครั้งแรกระหว่าง รอเนาะก็ไม่อยากให้เสียเวลาเนาะ เราก็เลยต้องมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศตอนเช้าประมาณเก้าโมงกว่าแล้วมั้งคะเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นวัดป่าวัดพระธาตุศรีโสภณนะ ใครเคยมามั่ง กดไลค์กดแชร์ให้หนูแหม่มด้วยนะคะ นี่ ก็ เก็บภาพบรรยากาศเป็นวัดที่เงียบสงบแล้วก็ เอ่อ เป็นสายปฏิบัติธรรมค่ะทุกคนก็จะมีมาปฏิบัติธรรมเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ พสิทธิ์นะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็พามาชมวัดค่ะ ระหว่าง ระหว่าง ระหว่างตอนเช้าทำบุญเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ก็ จะรอคุยสนทนากับลูกชาย เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมาก เพราะว่า ลูกชายไม่ค่อยจะว่าง เขาเป็น เอ่อ พระนัก วิชาการเนาะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ไปสอบแข่งเนี่ย อีกประมาณวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะไปสอบแข่งที่ต่างจังหวัดที่ ปทุมธานีอีกแล้วค่ะทุกคน สอบแข่งใน สายวิชา เอ่อ เทคโนโลยีนะคะ ทุกคนแบบว่า ก็เป็นตัวแทนของคณะโรงเรียน วัดนะคะ โรงเรียน โรงเรียนพระเนาะ โรงเรียนพระ เออ หนูแหม่มก็ไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่หรอกว่า โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ย เยอะแยะมากมาย ครั้งแรกในการไลฟ์สดของหนูแหม่ม <laughs> เอ มาฟังเสียงลมเสียงธรรมชาติแล้วก็บริเวณรอบวัดนะคะ ใครที่อยากเข้ามากราบไหว้สักการะที่วัด มากราบไหว้สักการะพระธาตุศรีโสภณของเราก็สามารถมาได้นะคะ เอ่อตั้งอยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณห่างจากเอ่อห่างจากวัดไตรสามัคคีแค่ประมาณอ่าห้าถึงสิบกิโลประมาณนั้นค่ะ ประมาณนี้เลยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะคะ อยู่ในอำเภอเดียวกันค่ะ เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตั้งแต่สมัยขอมนู่นแหละค่ะ แต่เราก็ มาบูรณะขึ้นมาใหม่ให้มันดูดีแล้วก็สวยงามนะคะทุกคนประมาณนี้เลย อันนี้เป็นพระธาตุเก่าแก่มากๆนะคะ เนี่ยค่ะ เชื่อกันว่าที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่แบบว่าคนโบราณโบราณเขามาอยู่แล้วก็เข้ามา เจอขุดของเก่าโบราณเยอะมากในโซนนี้เลยค่ะ โซนนี้คือจะมีของเก่าแก่สมัยขอมเยอะมากนะคะ อยู่ใต้ดินนะคะ <laughs> ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หนูแหม่มก็มาที่นี่ตั้งแต่ จำความได้ก็คือมา มาที่วัดนี้บ่อยมากตั้งแต่สมัย เอ่อ สมัยเจ้าอาวาสคนก่อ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 นนู้นนั่นแหละ แล้วก็จนโตมาจนทุกวันนี้ก็มาที่นี่ประจำค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นสายปฏิบัตินะคะ ร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็ไม่วุ่นวายนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสายวัดป่า เด็กๆ ลูกชายหนูแหม่มก็เล่นอยู่นู่น เล่นกับเพื่อน นะคะ เล่นกันอยู่สองคน ตอนนี้ ฟังแต่เสียงลมก็รู้แล้วแบบว่าลมแรงมากค่ะ ได้ยินแต่เสียง <laughs> ได้ยินแต่เสียง ลมแรงมากเลยทุกคนดู เดี๋ยวจะพามาดู ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ เอ่อ คนที่เขามาแล้วเขามา เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เป็นต้นมะขามคู่ค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นเองและเป็นเองโดยที่เราไม่ได้ปรับปรุงหรือดัดแปลงหรือตกแต่งใดๆเลย อันนี้เป็นต้นมะขามศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นมะขามที่ เป็นต้นมะขามที่แบบว่า เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นต้นมะขามที่เป็นแบบนี้ ซึ่งอยู่ตรงหน้าของประตูทางเข้าเจดีย์โดย นี่ มันจะทะลุไปด้านนี้ค่ะ เชื่อกันว่าถ้าใครได้มาลอดหรือ เอ่อลอดตรงท้องของ ต้นมะขามคู่ต้นนี้ แล้วก็อธิษฐานจิตขอพร ก็จะได้สมหวังดั่งใจปองค่ะทุกคน เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ สรุปแล้วลูกชายไม่ขึ้นมาเพราะงานส่งข้อความมาบอกหนูแหม่มแล้ว ตอนนี้หนูแหม่มก็อยากจะพาทุกคนลอดนะคะ ลอดไปตรงประตูนั่น แล้วก่อนที่เราลอดเราก็พนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอ ขออะไรก็แล้วแต่เราต้องการที่จะขออะไร แค่เรื่องเดียวเท่านั้นหลายเรื่องไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เราจะต้องขออย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประตูด้านหน้าที่เห็นนะคะ ขอให้ลูกสำเร็จ ประตูด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นประตูของพระธาตุนะคะ ด้านในก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางพระเก่าแก่ตั้งแต่สมัยนู่นแหละ แล้วก็ แล้วก็เอ่อเป็นที่สักการะนะคะนี่คำคำถวายพระคำถวายพระเจดีย์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวหนุ่มแหม่มพาดู อ่าเดี๋ยวไม่แน่นานนะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ ไลฟ์ประมาณแป๊บๆนี่แหละ แต่ทีนี้ อันนี้คำไหว้พระธาตุนะคะ สาริกธาตุนะคะทุกคนนี่ใครเห็นแล้วก็สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วก็กล่าวคำสักการะไหว้พระธาตุแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็อธิษฐานเอาค่ะ ด้านในนี้จะบอกว่าพระเก่าแก่คือแบบว่าเยอะมาก พระเก่าแก่คือเยอะมากๆ แล้วก็ดีมากๆค่ะ ส่วนใหญ่คนที่มาขอที่นี่ก็จะสำเร็จกันเยอะนะ แล้วก็ไม่มีการบนบานอะไรทั้งนั้นละค่ะ เราใช้จิตอันเป็นเอ่อจิตบริสุทธิ์ของเราอะค่ะ ทำจิตให้เป็นบริสุทธิ์แล้วก็เราค่อยอธิษฐานขอพรเราก็จะได้สิ่งนั้น คลิปนี้หนูแหม่มก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบประมาณนี้นะคะ ครั้งแรกเลยที่หนูแหม่มทำ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ปิดไงล่ะทีเนี้ย <laughs> ปิดไงล่ะทีเนี้ย ไม่รู้ปิดเลย เอาแล้วขอเห็นบปิดแบบไหนอ่ะ